ร้าน K.w Shop นะครับต่อเนื่องจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับที่เราสอนการติดตั้งกล่องเดินหอบไปนะครับเป็นประเภทเดินหอบแยกเดี่ยวนะครับ ในคลิปที่แจ้งคลิปที่แล้วจะเป็นเดินหอบ บวกแพ็กเกจคู่นะครับหรือเดินหอบบวกเพิ่มไฟคอยล์นะครับตัวนี้จะเป็นวิดีโอรวมอยู่ด้วยกันเลยนะครับเพราะว่าเราติดตั้งกล่องเดินหอบให้ดูด้วยแล้วก็เป็นเพิ่มไฟคอยล์ชนิดแยกเดี่ยวด้วยนะครับเพิ่มไฟคอยล์นะครับแต่ละตัวนะครับติดตั้งเหมือนกันหมดนะครับ การติดตั้งนะครับ ที่ลูกค้าชอบถามนะครับที่เรานำมาติดตั้งให้ดูใหม่วันนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับอุปกรณ์ก็จะมีสติกเกอร์นะครับในซองนะครับ คู่มือติดตั้งนะครับ กล่องนะครับ แล้วก็ ท่อหด นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ที่ลูกค้าชอบถามนะครับตัวนี้คือรีซิสเตอร์นะครับหรือตัวต้านทานนะครับแต่ทางร้านจะไม่บอกค่านะครับแต่จะมาสอนการติดตั้งให้วันนี้นะครับเป็นคลิปรวมนะครับตัวนี้ การติดตั้งนะครับ ในซองจะมีคู่มือการติดตั้งให้ เบื้องต้นนะครับหากลูกค้าไม่เข้าใจให้ติดต่อเข้ามาถามนะครับ ภาพแรกนะครับให้สังเกตภาพลักษณะการต่อแต่ละจุดนะครับภาพแรกจะเป็นแบบคาบูปลั๊กกลมนะครับภาพแรกนี้นะครับให้ตัดต่อนะครับเพราะบางที ลูกค้าไม่ได้แจ้งปลั๊กเข้ามาปลั๊กจะเป็นปลั๊กลักษณะนี้ทั้งหมดนะครับคือปลั๊กแบนนะครับ นี่นะครับแต่ถ้าเป็นคาบูถ้าเป็นปลั๊กตรงรุ่นสามารถถอดเสียบได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นปลั๊กกลมให้ทำการตัดต่อหากไม่เข้าใจในลักษณะการตัดต่อให้ติดต่อเข้ามานะครับทางร้านจะแจ้งรายละเอียดการติดตั้งการตัดต่อให้นะครับ เรามาดูการติดตั้งนะครับ กล้องนะครับ ถอดปลั๊กลักษณะนี้ออกมานะครับ ถ้าเป็นปลั๊ก ลักษณะตรงรุ่นนะครับหรือปลั๊กแบนอย่างนี้ให้เราดูที่คอยนะครับลูกค้าส่วนใหญ่นะครับไม่รู้ว่าจุดติดตั้งอยู่ตรงไหนนะครับให้เราดูนะครับกล่องจะติดตั้งที่คอยหัวเทียนหรือคอยจุดระเบิดนะครับให้เราไล่จากตำแหน่งปลั๊กหัวเทียนขึ้นไป นะครับปลั๊กหัวเทียนแต่ละรุ่นอยู่ตรงไหนเราไม่รู้นะครับเราจะต้องไล่จากปลั๊กรุ่นนั้นที่เราจะติดตั้งขึ้นมานะครับ ไล่ขึ้นมาแล้วเราจะเจอหน้าตาของคอยบางครั้งนะครับถ้าเป็นพวกคาบูนะครับจะมีปลั๊กเดี่ยวนะครับเป็นปลั๊ก แล้วแต่นะครับแล้วแต่รุ่นไม่เหมือนกันบางรุ่นถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเป็นปลั๊กกลมนะครับจุดติดตั้งนะครับของเพิ่มไฟคอย ตัวนี้นะครับ ให้ติดตั้งที่ขั้วสีดำนะครับ ไม่ต้องดูที่สีของสายไฟนะครับสีของสายไฟบางรุ่นไม่เหมือนกันนะครับให้ดูที่จุดติดตั้งโดยตรงนะครับก็คือขั้วสีดำถ้าเป็นลักษณะคอยสองขั้วประเภทนี้นะครับ ให้ทำการถอดขั้วสีดำออกนะครับแล้วก็ นำเนี้ย หางปลานะครับของกล่องเนี้ย เสียบเข้าไป เส้นที่ดึงออกมานะครับให้ดูตำแหน่งการติดตั้งหน่อยครับที่ลูกค้าว่ามันสตาร์ทติดยากเกิดจากอะไรนะครับนี่นะครับ มันหลวมเห็นไหมครับถ้ามันหลวมลักษณะนี้ให้ลูกค้าหาครีมหรือหาอะไรมาบีบให้มันแน่นได้เลยนะครับอันนี้ผมติดตั้งให้ดูเบื้องต้นนะครับก็คือ ให้เราติดเสียบลักษณะนี้แต่เสียบไงก็ได้ให้มันอยู่เท่านั้นเองนะครับอันนี้ดูให้ดูเบื้องต้นก็คือลักษณะนี้นะครับแล้วก็ปลั๊กตัวเมียที่วิ่งออกมาจากกล่องนะครับ เสียบเข้าไปกับเส้นที่ดึงออกมา นะครับแต่ถ้ามีเป็นแพ็กเกจคู่ด้วย นะครับเป็นแพ็กเกจคู่ของเดินหอบนะเพิ่มไฟคอยล์แต่ละรุ่นแต่ละแบบติดตั้งเหมือนกันนะครับถ้ามีแพ็กเกจคู่ด้วยของเดินหอบ ปลายสายสีน้ำเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ของเดินหอบให้ดูด้วยนะครับว่าเดินหอบติดตั้งไงเดินหอบนะครับ สีเส้นนะครับดำแดงเหลืองน้ำเงินแยกประเภทแล้วนะครับสีเหลืองนี้ตัวนี้ผมต่อแบบเฉพาะเกียร์หรือตัดออโต้เอาไว้นะครับแต่ความจริงแล้วถ้าต่อแบบใช้สวิตช์ควบคุมก็คือให้ไปดูในคลิปการติดตั้งเดินหอบนะครับก็คือให้ยึดลงโครงได้เลยนะครับจะใช้สวิตช์ควบคุมแต่ถ้าเป็นต่อเฉพาะเกียร์ก็ดูจากคลิปเอานะครับ สายนะครับดำกับแดงนะครับดำกับแดงที่กล่องเนี้ย จะมาติดตั้งที่ปลั๊กขั้วสีเขียว นะครับขั้วสีเขียวก็คือปลั๊กเขาจะอยู่ลักษณะนี้ให้ดูที่ตำแหน่งจุดติดตั้งอย่างเดียวนะครับไม่ต้องดูที่สีของสายไฟนะครับ นี่ครับนำสายมาแล้วก็ถอดออกนะครับดูที่ขั้วนะครับเส้นนี้ก็เสียบเข้าไปกับเส้นที่ดึงออกมานะครับ ส่วนเส้นนี้ก็ เสียบที่หัวขั้วนะครับนี่เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สีเหลือง นะครับตัวนี้ต่อเฉพาะเกียร์ไว้นะครับ แต่ถ้าต่อแบบใช้สวิตช์ควบคุมก็คือดูจากคลิปที่บอกนะครับ ว่าเขาต่อไว้ยังไงนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสายสีน้ำเงินของเดินหอบนะครับถ้าเป็นแพ็กเกจคู่นะครับ สีน้ำเงินของเดินหอบ สวิตช์ในซองอุปกรณ์นี้จะมีสวิตช์มาให้นะครับก็เป็นเดินหอบไปด้วยนะครับก็คือต่อเข้าขาสวิตช์หนึ่งข้างนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าหาสายไฟมาเพิ่มนะครับ หาสายไฟมาเพิ่มนะครับต่อจากขาสวิตช์อีกหนึ่งข้างนะครับ แล้วก็เอาท่อหดนี้สวมเข้าไปแล้วก็หดรัดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นำปลายสายที่ต่อจากขาสวิตช์ข้างนี้ นะครับ นำมาเสียบไปข้างนี้ นะครับเนี่ย สายเนี่ยแล้วแต่รอบของกล่องที่สั่งไปนะครับก็คือให้นำมาเสียบกับขั้วสีดำเท่านั้นเองนะครับ คือลักษณะเสียบฝาอันนี้แบบต่อแบบแพ็กเกจคู่ไปให้ดูด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มไฟคอยแยกเดี่ยวให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ที่ลูกค้าชอบถามนะครับตัวนี้คือ resistor นะครับหรือตัวต้านทานนะครับจุดติดตั้งอยู่ตรงไหนนะครับจุดติดตั้งจะอยู่ตรงชุดเรือนนะครับ สถานะของชุดเรือนนะครับให้เราดูนะครับปลั๊กนะครับ จะมี2รุ่นด้วยกันนะครับรุ่นที่1นะครับ จะเป็น5เส้นนะครับสายไฟ5เส้นแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ ยี่ห้อแต่ละสีจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็น5เส้นลักษณะนี้นะครับ ให้นับตั้งแต่เส้นล่างขึ้นข้างบนนะครับให้ดูตำแหน่งแนวยึดของปลั๊กนะครับ บางรุ่นยึดอยู่ท่าขวางนะครับบางรุ่นจะยึดอยู่ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็น5เส้นนะครับนับจากเส้นล่างขึ้นบนเส้นที่2นะครับแต่ถ้าเป็น3เส้นนะครับ3เส้นเนี่ย วันนี้รถไม่อยู่ในคู่มือจะมีบอกนะครับเนี่ย ถ้า3เส้นให้ยึดเส้นกลางเป็นหลักนะครับไม่ต้องเน้นสีนะครับเพราะว่าสีนี้แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับให้เน้นจุดติดตั้งเฉพาะที่เราจะติดตั้งนะครับเป็นหลักนะครับถ้าเป็น3เส้นให้เน้นเส้นกลางนะครับถ้าเป็น5เส้นนะครับให้ยึดจากดูจากตำแหน่งปลั๊กนะครับ ถ้ายึดจากท่านี้นับจากเส้นล่างขึ้นบนเส้นที่2นะครับลักษณะการติดตั้งก็คือนะครับให้เราทำการตัดสายนะครับ แบ่งสายนี้ออกเป็น2เส้น นะครับเผื่อระยะสักหน่อยก็ได้นะครับตัวนี้คันนี้เคยติดตั้งมาแล้วนะครับก็คือมันตัดสั้นเกินไปนะครับเราเผื่อระยะสักหน่อยนะครับก็คือเวลาติดตั้งเนี่ยปอกนะครับ ปอกฉนวนสายไฟทั้งสองข้างหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วนะครับ พอปอกเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาตัวรีซิสเตอร์ตัวเนี้ย มาพัน ฝั่งละข้างนะครับถ้าเรามองภาพเราจะเห็นนะครับ นะครับ พันฝั่งละข้าง นะครับ
บอกว่า
ครับผม ก็ให้ดูลักษณะการต่อนะครับถ้าเรามองภาพออกเราจะเห็นนะครับเนี่ย ขานะครับไม่จำเป็นต้องยึดนะครับข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับ นี่นะครับแล้วก็นำมาพัน นะครับขาข้างละฝั่งนะครับหลังจากที่เราพันเสร็จแล้วนะครับรบกวนพันให้แน่นหนานิดนึงนะครับ แล้ว ในซองเนี่ย มันจะมีท่อไปให้นะครับ ก่อนที่เราจะพันนะครับให้นำท่อเนี้ยสวมเข้าไปฝั่งที่ตัดก่อนนะครับข้างละตัวนะครับเนี่ย ข้างละตัวพอต่อเสร็จแล้วเราก็เอาท่อเนี้ยสวมเอาไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็นำไปเช็คลนหดรัดนะครับ ตัวนี้คือเขาต่อไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าปกติแล้วก็คือจะต้อง นำท่อนี้สวมเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็หดรัดเท่านั้นเองนะครับ ลักษณะการหดรัดนะครับมันจะเหมือนสวิตช์เลย นะครับ ลักษณะการหดรัดนะครับเวลาเราหดรัดมันก็จะเหมือนสวิตช์นะครับนำไฟแช็กลนปุ๊บมันก็จะหดรัดตรงที่เราต่อนะครับ เรียบร้อยครับทีนี้พอ ติดตั้งเสร็จแล้วผมจะให้ดูก่อนนะครับว่าเพิ่มไฟคอยตอนนี้ผมยังจะไม่เปิดเดินหอบนะครับให้เราดูเพิ่มไฟคอยประเภทแยกเดี่ยวก่อนนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วให้ดูตรงนี้นะครับ ไฟเช็คหรือไฟ FI ตรงนี้นะครับถ้าเราสังเกตรถเรานะครับปกติเขาจะติด1ครั้งนะครับเวลาเปิดสวิตช์ ถ้าติดตั้งไปแล้วปกติ เขาก็จะติดขึ้นมา1ครั้งแล้วก็ดับไปนะครับ แล้วรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีไฟกระพริบ นะครับไม่มีการแจ้งเตือนนั่นคือปกติพร้อมใช้งานนะครับแต่ถ้ามีการกระพริบ มีการแจ้งเตือนของไฟจุดนี้ ไฟเช็คสีส้มเนี่ยครับให้ทำการติดต่อเข้ามานะครับเพื่อทางร้านจะได้ดูว่ามันคือการแจ้งเตือนของอะไรนะครับ แล้วก็ติดเครื่องดูเลยครับ เครื่องเดินปกติก็คือใช้ได้ครับ นะครับ ตัวนี้คือเพิ่มไฟคอยประเภทแยกเดี่ยวนะครับ สำหรับแพ็กเกจคู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเดินหอบให้ดูนะครับถ้าเราต่อแพ็กเกจคู่ไว้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเปิดเดินหอบนะครับเดินหอบเวลาทำงานนะครับ LED ที่กล่องจะแจ้งเตือนนะครับ รอบพูดถึงเรื่องการตั้งรอบนะครับของเดินหอบให้เรา ตั้งในจุดที่สมควรนะครับตั้งใน กรณีที่พอเหมาะนะครับไม่ต้องให้รอบสูงจนเกินไปนะครับตัวนี้คือตั้งรอบเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือรอบเครื่องปกตินะครับอันนี้คือเราจะเปิดเดินหอบ นะครับ อันนี้ก็คือเดินปกตินะครับ การตั้งรอบนะครับพูดถึงเรื่องการจูนเหมือนกันนะครับ เวลาต่อแพ็กเกจคู่นะครับ ถ้ารอบต่ำนะครับ การตั้งรอบจะอยู่ในคลิปเดินหอบนะครับ ตัวนี้ก็คือรอบที่ผมตั้งไว้ก็คือรอบเดินปกติแล้วนะครับปิดสวิตช์ก็คือรอบเครื่องไม่สูงเกินไปนะครับ นะครับ ปิดสวิตช์ก็คือรอบเครื่องไม่สูงเกินไป ตั้งรอบให้ได้อย่างเดียวนะครับ ก็คือตั้งรอบเสร็จแล้วมาจูนการใช้งานจากกล่องหานะครับ นะครับ ถ้าเกิดอาการเบาดับนะครับ ก็คือมาตั้งรอบแล้วก็จูนตำแหน่งหาการใช้งานได้เลยครับ ตรงนี้ก็คือการใช้งานปกตินะครับ ส่วน ถ้าสงสัยยังไงก็ให้ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมครับ